จังหวัดตรังหัวหน้าส่วนราชการ ท่านครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรในงานวันนี้ครับในงานตรังยุทธจักรอาหารอร่อยตรัง Local Food Festival ครับภายใต้โครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอาหารสู่การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพกินดีอยู่ดีที่เมืองตรัง
อนันต์พุทธสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะ
ท่านจักรพงศ์รัศมีกุลปลัดจังหวัดตรังท่านสันติวราพดุงวงศ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดตรังครับ
ท่านสัมมนา และกีฬาจังหวัดตรัง และท่านรักคุณเจริญนายกเทศมนตรีนครตรังค่ะ
ท่านวีระโรจน์สถาพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังครับท่านสุธรรมเศรษฐพิสารประธานหอการค้าจังหวัดตรังครับ
และท่าน ประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง
ได้ครับ ได้ครับ
เหมาะมาก
ได้ครับมีโปรตีนแต่ว่าไม่ได้ครับทำเอง
ค่ะยังได้นำอาหารหลากหลายนะคะทั้งอาหารพื้นถิ่นตรังค่ะอาหารพื้นบ้านเดิมอาหารทะเล กล่องละร้อยจ้า ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะกล่องละร้อยค่ะ เลือกได้นะคะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวและบริการของจังหวัดตรังให้ดังไปกว่าเดิมครับเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวให้ตรังเป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับยั่งยืนในปีนี้รวมไปถึงทางจังหวัดตรังครับได้จัดสรรงบประมาณในการจัดงานโดยมอบหมายให้กับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังเป็นผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
และสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะตรังยุทธจักรอาหารอร่อยตรัง Local Food Festival ค่ะก็มีความหลากหลายด้วยกันนะคะยังมีการแข่งขันค่ะทำขนมเค้กพร้อมแต่งหน้าเค้กสร้างสรรค์ด้วยนะคะรวมถึงการปรุงอาหารค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็ได้เชฟระดับประเทศเลยนะคะมาเป็น
เสียงปรบมือดังๆให้ด้วยครับ
เชิญรับชมค่ะ